บ้านของจอนี่สีเขียวสวยชะมัดเลยนะ
ฉันเห็นแล้วอิจฉาเลยเราจะบอกให้
จะอิจฉาทำไมล่ะปุ๊กปิ๊กบ้านของนายก็มีแล้วนี่ไง
<laughs>
โอ้โหวันนี้บ้านของจอร์จสวยมากๆเลยโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะครับเมื่อกี้จอร์จกินอะไรเข้าไปครับเนี่ย
เหมือนจะเป็นผลไม้อะไรสีออกฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยแหละ
โอ้เดี๋ยวก่อนนะจอร์จนายกลายเป็นกิ้งก่าสีฟ้าแล้ว
หมายความว่าตอนนี้บ้านของจอร์จต้องเป็นสีฟ้าด้วยเปล่า
ฮะอย่างนั้นเหรอ
<laughs>
โอ้โหถ้าอย่างนั้นแล้วก็พี่ฝนพอจะมีความคิดอะไรบางอย่างแล้วล่ะ
ความคิดอะไรอะพี่ฝน
ไหนๆแล้วจอร์จกลายเป็นสีฟ้าเพราะฉะนั้นพี่ฝนก็อยากจะใช้ชีวิตสีฟ้าบ้างดีกว่า
โอ้โหเฮ้อฟ้าเลยอะ
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะผมของพี่ฝนกลายเป็นสีฟ้าแล้ว
เท่ดีเหมือนกันนะผมสีฟ้าแบบนี้อะ
ใช่แล้วล่ะครับผมสีฟ้าแบบนี้เท่มากๆเลยมีสีฟ้าหลากหลายสไตล์มากเลยเดี๋ยวผมจัดให้
ฮะฟ้าเข้มนี่ก็สวยนะเนี่ย
ฟ้าอ่อนแบบนี้ก็สวยเหมือนกันงั้นเอาอย่างนี้วันนี้พวกเรามาใช้ชีวิตสีฟ้ากันสักหนึ่งวันดีกว่าไหมอ่ะ
ก็ดีเหมือนกันนะพี่ฝนนะ
โอ้โห มีคนเข้าแก๊งเราแล้วล่ะปุ๊กปิ๊ก
แต่ตัวฉันไม่ใช่สีฟ้า
เอาแล้วฉันจะทำยังไงให้นายดีล่ะทีเนี้ย
บูบูบู
ว่าไงเหรอปุ๊กปิ๊ก
สีนายรวมกับฉันก็กลายเป็นสีฟ้าอยู่ดี
ฮะจริงเหรอ
ม่วงกับเหลืองกลายเป็นฟ้างั้นเหรอ
ไม่จริงหรอกมั้งพี่ฝนน่าจะออกมาเป็นสีเขียวมากกว่า
อ๋อแบบนั้นนั่นเองไม่เป็นไรเดี๋ยวแต่งผมให้เสร็จก่อนโอ้เงาเงา
โอ้ สีออกมาดูสวยมีประกายเปล่งปลั่งวิบวับวิบวับเลยอะ
แต่ว่าเสื้อผ้าของพวกเรายังออกโทนเขียวๆอยู่เลยพี่ฝน
ฮะพี่เอกจะเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยงั้นเหรอ
ก็ต้องเปลี่ยนชุดหน่อยก็ใช้ชีวิตหนึ่งวันไม่ใช่เหรอ
อ๋อถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราไปดูที่ห้างสรรพสินค้ากันดีกว่านะ
นี่ไงแฟชั่นมอลล์
ว้าวมีชุดสีฟ้าเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
มีชุดสูทด้วยนะเนี่ย
มีหมวกมีสร้อยคอแล้วก็มีรองเท้าเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ฝนขอเข้าไปเปลี่ยนข้างในนิดหนึ่งก็แล้วกันนะ
ได้เลยพี่ฝน
ปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวนายช่วยฉันแต่งด้วยดีกว่า
เอาแบบไหนดีอะ
ปุ๊กปิ๊กนายหยิบเสื้อให้ฉันหน่อยเร็วเข้า
ตัวเนี้ยเหรอ
ใช่แล้วหรือว่าฉันจะใส่เป็นกระโปรงดีนะ
ตัวไหนก็ได้ใส่ออกมาก่อนแล้วกัน
งั้นเดี๋ยวขอเลือกดูหน่อยหูตัวนี้ก็น่ารักนะเนี่ย
<laughs> พี่เอกว่าพี่ฝนน่าจะเลือกนานอยู่นะทุกคนนะ
เอาทำไมอ่ะว้าวชุดนี้สีฟ้าแจ่มจังงั้นพี่ฝนเลือกตัวนี้ล่ะ
เดี๋ยวพี่เอกลองเลือกดูบ้างอันนี้ก็สวยนะเนี่ย
โอ้เป็นลายอะไรนั่นน่ะ
ลายก้อนเมฆแต่ว่าอันนี้ก็ดีนะ
โอ้ยมีสีฟ้าหลากหลายแบบให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
อันนี้ก็เย็นดีนะเนี่ย
โอ้เลือกไม่ไหวเลยนะทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวขอดูอีกทำไมของผู้ชายมีเสื้อสีฟ้าเยอะจัง
โอ้มีเสื้อสีฟ้าอย่างเยอะเลยล่ะขอบอก
อันนี้ก็แปลกๆนะ <laughs> เดี๋ยวนะ
อันนี้เป็นชุดจอนชาวไร่
เราไม่ได้จะใช้ชีวิตชาวไร่ทั้งหน่อยวันนี้
งั้นพี่เอกเลือกได้ยังอ่ะ
มันเลือกลำบากเอาชุดนี้ละกัน
โอ้โห เลือกมาอย่างเท่จะใส่แว่นด้วยงั้นเหรอ
ใช่แล้วร้านแว่นอยู่ข้างๆเพกว่าแบบนี้ก็เท่ดีนะ
โอ้โหนี่เป็นนักร้องแล้วหรือเปล่า
ฮะเป็นล็อกเกอร์
เป็นล็อกเกอร์เลยเหรอ
ล็อกเกอร์ที่เขาไว้ใส่ของอ่ะเหรอ ใช่ที่ไหน
<laughs> อย่างเท่เลยนี่ฉันเลือกหมวกมาให้นายสองคนด้วยล่ะโบ้กับปุ๊กปิ๊ก
เฮ้ยแบบนี้ก็เป็นสีฟ้าครบทีมแล้วสินะ
ถูกต้องแล้วงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเมื่อเราแต่งตัวเรียบร้อยแล้วเราไปหาอะไรกินที่แบบสีฟ้าสีฟ้าหน่อยไหมอ่ะ
นี่ไงร้านคุณลุงหมึกนี่ไง
ร้านคนลุงหมึกนี่เขามีอะไรสีฟ้ามั่งงั้นเหรอ
นั่นไงปราณไงพี่ฝน
นี่ไงล่ะครับยินดีต้อนรับพวกเรามีอาหารที่มาจากท้องทะเลสดๆใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย
ฉันชอบมาร้านเนี้ยฉันขออยู่ยาว
เดี๋ยว ก่อน <laughs> จอร์จนายกินปลาด้วยเหรอ
บูบูบู
จอร์จกินได้หมดเลยนะครับจอร์จชอบกินทุกอย่าง
หมายความว่าจอร์จกินอะไรก็เปลี่ยนสีตามนั้นไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วล่ะครับเดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนเห็นเขาทำปลาสดด้วยนะเนี่ยปุ๊กปิ๊ก
ฮะฉันกินได้หมดนะทั้งสดทั้งย่าง
เฮ้ยปลาย่างก็น่ากินหอมหอมหนา
บู
เดี๋ยวก่อนนะเขาจะเอามาทำอะไรต่ออ๋อรู้แล้วเขาจะเอามาใส่จานเอา <laughs> เอาแย่แล้วปลาไหม
ปลาไหม้แล้วไม่เป็นไรกินอย่างนี้เลยแล้วกันนะ
กินแบบนี้เลยแล้วกันนะปุ๊กปิ๊กนะ
อ่ะฉันกินได้ไม่เป็นไร
แล้วก็ของบ่อเป็นไก่ทอด
บูบู
เพราะจะออกมาจะต้องเป็นไงนะอร่อยใช่เปล่า
ต้องอร่อยอยู่แล้วนี่ร้านติดริมทะเลแบบนี้นะ
ใช่แล้วทุกคนงั้นเรามานั่งกินที่โต๊ะอาหารตรงนี้ดีกว่านะ
ส่งปลามาให้ฉันเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนั่งตรงนี้ดีกว่านี่จะได้นั่งเป็นโต๊ะเป็นที่ไปนี่เหยาะเกลือนิดหน่อย
ฮะใส่เกลือทำไมอ่ะ
เอารสชาติจะได้กลมกล่อมไง
ฉันไม่ชอบมันเค็มไป
เอาเฮ้ยปุ๊กปิ๊กนายกินปลาเก่งจะมาแหละ
ฉันกินได้เยอะกว่านี้จะบอกให้
<laughs> บอกกินบาร์บีคิวไปแล้ว
บูบูบู
พี่บอลครับพี่เอกครับจอยคิดว่าเราน่าจะออกไปเที่ยวกันที่อื่นบ้างนะครับ
จะไปที่ไหนดีล่ะจอน
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่จอยยังไม่เคยลงเข้าไปในอควาเรียมหรอก
จอร์จอยากจะเข้าอควาเรียมงั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะครับพาจอร์จไปหน่อยได้หรือเปล่า
ไปเดี๋ยวไปกับพี่เอกสองคนนะ
ไปกับพี่เอกสองคนได้ไงอ่ะพี่ฝนไปด้วย
หมายถึงสองคนที่พี่เอกอุ้มอยู่เนี่ย
<laughs> วันนี้อุ้มได้สองคนในมือเดียวเฮ้ยเดี๋ยวก่อน หรือว่าจะเป็นความลับ
ความลับอะไรอ่ะ
นั่นไงพี่เอกอุ้มโบ้กับปุ๊กปิ๊กในมือเดียว
ปกติก็อุ้มมือเดียวมั่งสองมือบ้างอะนะ
ไม่ได้อันนี้เป็นความลับเนี่ย Amazing มากเหรอ
อ๋อนี่คือความลับเหรอ
ใช่แล้วอันนี้คือความลับที่เรายังไม่เคยทำมาก่อน
ซื้อตั๋วเสร็จแล้วทุกคนเข้าไปเที่ยวกันได้เลยนะ
ว้าวที่นี่สวยชะมัดแหละ
บูบูบู
ปลาปลา
เดี๋ยวก่อนปลาที่ไหนเขาร้องปลาปลาปลา
แล้วเขาร้องกันยังไงอ่ะ
อ่ะงั้นเต่าก็ต้องเป็นเต่าเต่าอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อใช่แล้วใช่แล้วโอ้โหมีปลาปักเป้ามีปลาโลมามีปลากระเบนเพียบเลย
อันนั้นมันฉลามวาฬนะ
ฉลามวาฬ
อย่างนั้นเลยเหรอ
<laughs> อันน่ารักจังเลยมาทางนี้เร็วเข้าข้างในเรายังมีอะไรบางอย่างให้เราดูอีกนะ
นั่นปลากระเบนนี่นาฉันชอบดู
ไหนอ่ะ
ปลากระเบนอยู่ข้างบนสุดเลยอ่ะ
อ๋อจริงเหรอโอ้โอ้โอ้อะเดี๋ยวก่อนนั่นอะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าพี่ไหล
ปลาไหลไฟฟ้า
ใช่แล้วฉันชอบมาเล่นกับเขานะ
ฮะดูท่าทางพวกพี่จะมีเพื่อนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เออบางทีก็งับงับบ้างอะนะ
เอาเดี๋ยวปลาไหลไฟฟ้าก็ช็อตเรานะพวกปิ๊ก
ฉันงับไปแค่ทีเดียวแหละที่เหลือก็โดนช็อตอยู่เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะเราซื้อของเป็นที่ระทึกกลับบ้านด้วยดีกว่า
เอาไปฝากใครเหรอ
ฮะเอาไว้ประดับบ้านเราไงบอกว่าที่เนี่ยเราเคยมาแล้วเป็นความทรงจำ
อ๋อไอติมหน่อยดีกว่า
ไอติมน่ากินจังเลยไอติมมีรสสีฟ้ามั่งหรือเปล่า
บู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 
บอกว่าไงอย่าปุ๊กปิ๊ก
เออสีฟ้าก็มีนะแต่ว่าโบอยากกินวานิลา
อ๋อนี่ไงเอามารวมกันก็จะได้เป็นไอติมวานิลาบลูเบอร์รี่
บู
รสชาติดี อร่อยมาก
ออกเปรี้ยวๆแฮะบลูเบอร์รี่เนี่ย
ถูกต้องเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยอร่อยอะทุกคนกินเข้าไปก็แล้วกันนะจะได้อิ่มๆมาก อ้าวหลับซะแล้ว
อืม
<laughs> โอ้โหดูนี่สิท้องทะเลแถวนี้มีคนมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ฮะเขาเล่นกันอยู่อะพี่ฝน
นี่พี่หวังก็จะเล่นเหมือนกันปราสาททราย
โอ้ยเจ้าหนูอย่าวิ่งไปตรงนั้นเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะพวกเราดูอยู่เจ้าหนูระวังให้ดีนะถ้าเข้ามาใกล้ๆนะใกล้น้ำมากไปเดี๋ยวจะตกเอานะจ๊ะ
อะเรือไม่มีแล้วอะพี่ฝน
อ๋อเรือหายไปไหนน่ะ
หรือว่าตรงนี้เขาจะไม่ใช่ท่าเรือนะ
ตรงนี้เป็นท่าเรือแต่แบบว่านั่นไงเขาเอาไว้เล่นเขาเรียกว่าอะไรนะกระดานโต้คลื่น
อ๋อกระดานโต้คลื่นหรือว่า surfboard นั่นเอง
ใช่แล้วเราจะเล่นกับพวกเราหรือเปล่าแต่ว่าจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยนะจ๊ะ
ลงไปเดี๋ยวเปียกพี่ฝน
อ๋อจะลงแบบนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ระวังให้ดีก็แล้วกันจ้า
อ้าวไปโต้คลื่นกันเลยอือหื
อือหือท้องทะเลตรงนี้สดใสชะมัดเลยแบบนี้พวกเราก็ใช้ชีวิตสีฟ้าได้ประสบความสำเร็จแล้วใช่หรือเปล่า
อ ใช่แล้วล่ะพี่ฝนเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นอุ๋งอุ๋งอ่ะ
อุ๋งอุ๋งโอ้นี่คือ
แมวน้ำไงพี่ฝน
แมวน้ำ
เขาร้องแมวน้ำที่ไหนเขาร้องอุ๋งอุ๋ง
อ้าวเขาร้องอุ๋งอุ๋งงั้นเหรอ
ใช่เนี่ยไม่เคยดูสารคดีเหรออุ๋ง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 มา
โอ้เขาร้องแบบนี้นี่เองแถวนี้มีสัตว์ใต้ท้องทะเลเยอะแยะมากมายเออเดี๋ยวก่อนนั่นใครน่ะ
ใครอ่ะเอ๊ะทำไมเหมือนบล็อกเคอรี่เลยอ่ะ
เขาน่าจะเป็นเจ้าของเกาะตรงนี้มากกว่าพี่หวันคิดว่านะ
อ๋อฉันคือเจ้าของเกาะชื่อว่ามิสเตอร์บล็อกโคลี่
อ๋อคุณมิสเตอร์บล็อกโคลี่ทำไมมาอยู่ตรงนี้คนเดียวล่ะคะ
เออฉันมาจำลองการติดเกาะอยู่อะ
จำลองการติดเกาะถ้าอย่างนั้นเราก็จำลองการช่วยชีวิตคนติดเกาะก็แล้วกัน
โอ้ก็ดีนะฉันกำลังรอให้มีคนผ่านมาเลย
<laughs> งั้นกลับไปพร้อมพวกเราเลยก็แล้วกันนะคะมิสเตอร์บล็อกโคลี
เออขอบคุณนะติดเกาะมาต้อง3 เดือนแล้ว
3 เดือนเลยเหรอ
<laughs> จำลองนานไปนิดนึง
<laughs> โอ้โหจำลองการติดเกาะด้วยแฮะอ๋อคุณมิสเตอร์บล็อกโคลีก็ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าไปอยู่ที่นั่นคนเดียวน่ะ
เออฉันจำลองการติดเกาะนะจ๊ะ
แล้วจำลองการติดเกาะแบบนั้นกี่เดือนแล้วล่ะคะ
โอ้3 เดือนเองเนาะ
โอ้โหอยู่ได้ยังไงวันหลังเนี่ยไปคนเดียวไม่ได้เข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจแล้วขอรับกับผม
นึกว่าหายไปไหนซะอีกฉันน่ะตกใจตกใจ
เออผมชอบแอบไปคนเดียวนะครับขอโทษที
<laughs> คราวหน้าคราวหลังอย่าไปคนเดียวนะคะไม่งั้นอันตรายแน่แหละ
<laughs> นี่เราได้ของฝากกลับมาด้วยนะเนี่ย
ใช่แล้วได้ของฝากหลังจากที่เราช่วยชีวิตเขาในการจำลองการติดเกาะมาน่ะนะ
นี่ต้องบันทึกไว้ก่อนว่าวันนี้ไปทำอะไรมาบ้าง
ก็วันนี้ใช้ชีวิตสีฟ้า1 วันได้ประสบความสำเร็จแล้วไง
ใช่เลยแถมสนุกมากด้วยนะทุกคนนะ
ใช่แล้วสำหรับวันนี้เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย